หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีแนวคิดให้กระทรวงศึกษาธิการนำค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ไปจัดทำคำกลอนเพื่อให้นักเรียนท่องบทอาขยาน วันนี้เราจะไปดูกันว่าเด็กๆ สามารถท่องบทอาขยานค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ดาของศาสนาพุทธคือใครลูก พระเยซูคริสต์และศาสดาของศาสนาอิสลามคือ อัลลอฮ์ไหนมีใครนับถือศาสนาอิสลามยกมือ อ่า มี ประเทศไทยเรานี่เปิดโอกาสให้คนนับถือทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและมีศาสหนึ่ง สองสาม
โรงเรียนวัดหงส์รัตนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากรุงเทพมหานคร นับว่าเป็นโรงเรียนนำร่อง ในการนำหลักค่านิยมคนไทย สิบสอง ประการ ฉบับอาขยาน มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน โดยนำบทอาขยานมาให้นักเรียนได้ท่องจำ สอดแทรกความหมายของแต่ละข้อ พร้อมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน
บูรณาการก็คือแทบจะได้ทุกกลุ่มสาระเลยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เราสามารถบูรณาการในส่วนของเอ่อสังคมศึกษา แล้วก็ประวัติศาสตร์ก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นนอกจากนี้นะคะ นอกจากวินัย กฎหมาย อันนี้เราก็ได้หมดเลย พระราชดำรัสนี่เราก็สามารถดึงมาบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องเรียนเรื่องการเอ่อคำสอนคำพระราชดำรัส แล้วก็คำศัพท์ราชาศัพท์ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นข้อแรกรักชาติ เรามองในเรื่องของใกล้ตัวเลยก็คือ การร้องเพลงชาติไทย ศาสนาเราส่งเสริมให้เด็กทางโรงเรียนส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมในทุก เอ่อศาสนาในทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญต่างๆ วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา เราก็จะพาเด็กไปเนี่ยมีส่วนร่วมที่วัดร่วมทำบุญ ก็มีการคัดลายมือค่ะ แล้วก็ให้เด็กส่วนใหญ่ก็จะคือเน้นตอนนี้เน้นท่องอยู่ แล้วก็เริ่มมีการเริ่มคัดลายมือ ค่อนข้างมาก เพราะว่าตอนแรกที่ออกมาเป็น สิบสอง ข้ออะค่ะ เป็นอะไรที่เด็กๆเขามองว่ามันมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขา แต่พอมีเป็นคำกลอนฉบับคำกลอนออกมาเด็กๆเนี่ยรู้สึกอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆมากเด็กๆสนใจ เพราะว่าช่วงชั้นเล็กๆค่ะอะไรก็ตามที่เป็นคำกลอนเป็นบทเพลง หรือว่าเป็นคำคล้องจองเนี่ยเด็กๆเขาจะ กระตือรือร้นมากแล้วเขาก็ชอบที่จะเรียนรู้ค่ะ
จากการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนขณะเรียนเรื่องหลักค่านิยมคนไทย สิบสอง ประการ จะเห็นได้ว่าเด็กๆมีความกระตือรือร้น สนใจ และสนุกกับการท่องบทอาขยาน รวมไปถึงการคัดลายมือ เด็กชายเตวิท นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองบอกว่า ตัวเองสามารถท่องบทอาขยานได้ โดยไม่ต้องดูในหนังสือ และสามารถปฏิบัติตนตามหลักค่านิยมคนไทย สิบสอง ประการได้ด้วย
เด็กชายตรีวิทย์ หุยประอาจครับ อยู่โรงเรียนวัดหงส์รัตนารามครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
น้องเต น้องเตหัดท่องหลักค่านิยม สิบสอง ประการนี้นานไหมครับ
ไม่นานครับ หนึ่งวันครับ
หนึ่งวัน หนึ่งวันนี้ก็สามารถท่องได้เลยเหรอครับ
ครับ
ลองลองท่องให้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 พี่ฟังหน่อยสิ
ค่านิยม สิบสอง ประการ หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสอง ไซคิดอะไรให้ส่วนรวม
ใน สิบสอง ข้อนี้น้องเต น้องเตทำได้กี่ข้อครับ
ทำได้ ข้อหนึ่งค่ะ หนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วมีข้อไหนอีกครับ
แล้วก็ข้อสองค่ะ ข้อสอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้
นอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว ที่นี่ยังมีการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับหลักค่านิยมคนไทย สิบสอง ประการ จะเห็นได้จากกระดานความรู้หน้าชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จะอธิบายความหมายและคำอ่านออกเสียงของคำศัพท์อาทิเช่น คำว่ากตัญญู อ่านว่ากตัญญู ความหมายคือ รู้อุปการะที่ท่านทำให้ และคำว่าอธิปไตย อ่านว่าอธิปไตย ความหมายคืออำนาจสูงสุด เชิดพงษ์ พฤกษพงษ์ถ่ายภาพ สุภัตราแสนสง รายงาน
หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญู พ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่ เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษา วัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้ อธิปไตยของประชา แปดรักษา วินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระ ราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองใช้คิดอะไร ให้ส่วนรวม
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก